สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน การแข่งขันในศึก เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับนัดสำคัญนะครับกำลังจะระเบิดขึ้นแล้วนะครับ ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับโดย ครั้งนี้นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับได้เดินทางไป เยือนนะครับฮุนซานอุนไดนะครับซึ่งเป็น ยอดทีมนะครับใน เคลีกนะครับโดย การแข่งขันครั้งนี้นะครับจะเกิดขึ้น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับในวันนี้นะครับ โดยในการแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันในศึก เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับปี สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก รอบ league stage นัดที่ห้านะครับ ตามเวลาในประเทศไทยคือ สิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งทำการถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport นะครับซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นนัดสำคัญของบุรีรัมย์นะครับซึ่ง ถ้าเกิดสามารถเอาชนะได้นะครับโอกาสเข้ารอบ ก็สดใสเลยนะครับ ถึงแม้ว่าการไปเยือนอุลซานฮุนไดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะไปเอาชนะเขาเพราะว่าทีมนี้เป็นทีม ในฝีเท้าระดับค่อนข้างจะสูงนะครับของเกาหลี แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ นะครับคิดว่าน่าจะสามารถ แบ่งแต้มมาได้นะครับแล้ว อาจจะทำให้สถานการณ์ของบุรีรัมย์เนี่ยฮะ สามารถดีนะครับในการแข่งขันระดับเอเชียครั้งนี้ซึ่งนะครับเรารอดูให้กำลังใจนะครับ โดยครั้งนี้น่าจะมีสุพนัทเหมือนตานะครับลงสนามในการแข่งขันในเย็นนี้เพราะว่าตอนนี้สุพนัทเหมือนตาเนี่ยหายบาดเจ็บกลับมาแล้วครับ ลองให้กำลังใจน้องแบงค์ดูนะครับถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport ครับติดตามกันได้นะครับตอนนี้น่าจะลงสนามแล้วนะครับเพราะว่าผมทำคลิปเนี่ยก่อนนะครับก่อนที่จะลงสนามประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยนะครับ สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือนธันวาคมเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่ากัมพูชาจะได้มาแข่งหรือไม่นะครับ ซึ่งในแมตช์แรกนะฟุตบอลชายของเราจะแข่งขันกันในวันที่สามนะครับ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนการถ่ายทอดสดนะครับเดี๋ยวเรารอดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการถ่ายทอดสดหรือไม่วันที่สามเราเจอกับติมอร์เลสเตนะ แล้ววันที่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับเราพบกับกัมพูชานะครับถ้ากัมพูชาไม่มา ก็ต้องรอดูว่าจะมีการแบ่งสายกันอย่างไรนะซึ่งย้ายจะพ้น พ้นนะครับจากเรื่องราวของชายแดนเนี่ยทำให้ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับย้ายสนามการแข่งขันในสายของไทยติมอร์แล้วก็กัมพูชาเนี่ยมาแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานที่กรุงเทพนะครับทุกคู่นะครับ วันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวเรารอดูว่ากัมพูชาจะมาหรือไม่นะครับ อ่าก็ดูว่าจะได้ แข่งขันกับกัมพูชาหรือไม่นะครับในวันที่สิบเอ็ด ซึ่งการถ่ายทอดสดเดี๋ยวจะ confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ไม่แน่ชัดนะครับว่าช่องไหนจะถ่ายทอดสด แต่สำหรับคืนนี้นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยนะครับแน่นอนครับ ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ของเราจะลงสนามพบกับทีมชาติมันดีฟนะครับ ในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกซึ่งในนัดแรกเราสามารถเอาชนะทีมชาติมองโกมาได้อย่างสวยงาม สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ทีมของโค้ชคอกเกิลนะครับที่เป็นชาวเยอรมันนะครับจาก เอส ที บี Academy เนี่ย ถือว่ารูปแบบการเล่นดีมากครับ มีการ นะครับฝึกซ้อมโดยระบบการเล่นที่มาตรฐานนะครับถือว่าเป็นทีมที่มีระเบียบวินัยในการเล่น มากพอสมควรนะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าลูกจบสกอร์นะยังไม่ค่อยเด็ดขาดนะครับเท่าที่ดูก็คิดว่าต้องต้องให้เวลาน้องๆเขานิดนึงนะครับในการพัฒนาเกี่ยวข้องกับเรื่องการบุกนะครับและการปิดสกอร์เพราะว่าปกติแล้วถ้าเจอมองโกในนัดที่แล้วเนี่ยเราเหนือกว่าชัดเจนเนี่ย สี่ประตูต่อศูนย์ผมคิดว่ายังน้อยนะ และอีกอย่างหนึ่งนะมองโกเนี่ยเขาผู้รักษาประตูเขาเขา เซฟดีมากนะครับ มองโกเนี่ยยอดเยี่ยมเลยผู้รักษาประตูทำให้เขาเสียประตูเพียงสี่ประตู นะครับแล้วครั้งนี้เนี่ย เราเจอมาลดีฟซึ่งเป็นทีมที่ ผมคิดว่าเป็นทีมที่ไม่แข็งแกร่ง นะครับเราควรจะตุนประตูไว้เยอะครับในการเจอกันเย็นนี้นะไม่น่าจะมีปัญหานะครับซึ่งนัดต่อไปเราเจอเติร์ก นะครับเราเจอคูเวตเนี่ยของแข็งนะครับต่อต่อไปเนี่ยนะต่อต่อไปอีกสองนัดเนี่ย ของยากแล้วครับเขาจะเอาเพียงหนึ่งทีมเข้ารอบดังนั้นเนี่ยยิงได้ต้องยิงเยอะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเย็นนี้ทุ่มครึ่งเนี่ยน้องๆ ยู สิบเจ็ด ของเราจะสามารถทำประตูได้กี่ประตูนะครับสำหรับการแข่งขันกับมาลดีฟ พอดีไปเจอคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับที่มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับในช่องของผมเนี่ยต้องกล่าวขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับโดยท่านมายืนยันว่า วอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกณปัจจุบันนี้นะครับ มีผลงานเด่นๆมากมายเลยเขาได้ใช้ระบบการทำทีมโปรเหมือนกันครับคือใช้นักตบลูกยางนะครับสาวไทยเนี่ย มาจากลีกทั่วโลกนะครับเป็นลีกชั้นนำนะครับเข้ามารวมกันถึงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ นักตบหญิงไทยนะครับที่เล่นอยู่ในลีกนะครับภายในประเทศเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนั้นนะครับนี่นี่คือสูตรสำเร็จเลยนะครับที่จะก้าวขึ้นไปสู่ระดับโลกสำหรับกีฬาประเภททีมในบ้านเรานะครับตรงจุดนี้ครับเป็นจุดที่ยืนยันนะว่า กีฬาประเภททีมเนี่ยเราจำเป็นต้องทำแบบนี้ครับ สิ่งที่เราคุ้นชินเกี่ยวกับพีระมิดยอดเดียวมันคือการสร้าง กีฬานะฮะที่เป็นประเภททีมสำหรับในยุโรปและอเมริกาใต้นะ นะครับหรือประเทศที่เขามีสภาพแวดล้อมเกี่ยวกับการกีฬาเนี่ย นะครับเหมาะสมในการที่ทำพีระมิดยอดเดียวส่วนของเราจะต้องมีความสลับซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับเช่นการฝึกเด็กนะครับตั้งแต่เยาว์วัยนะครับโดย ใช้นะครับระบบครอบครัวความชอบความสนุกสนาน นะครับประกอบด้วยแล้วก็ ในหมวดที่สองเนี่ยต้องใส่ใจเกี่ยวกับการผลิตเด็กขึ้นไปสู่ในหมวดอาชีพนะครับแล้วก็แบ่งอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มสมัครเล่นนะที่ไม่ได้เดินทางไปในเส้นทางอาชีพและต้องเข้มข้นในในหมวดอาชีพส่วนในทีมตัวแทนของชาติที่จะแข่งขันระดับโลกเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้นักนักกีฬานะครับที่มาจากระดับโลก นะครับตัดเกรดลงมาทั่วโลกครับจะไปจำกัดไม่ได้เลยนะครับโดยวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยเป็นตัวอย่างชัดเจนนะครับว่าถ้าอยากก้าวขึ้นไปสู่ระดับโลกเนี่ย เราจะต้องใช้ตัวผู้เล่นที่อยู่ในลีกระดับโลกเท่านั้นครับถึงจะสามารถสู้คนอื่นเขาได้เรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายๆครับแต่มันขัดกับความรู้สึกของเรา ที่เราอยากจะเห็นนะครับความสำเร็จของนักเตะหรือว่านักกีฬาภายในประเทศของเราที่เรามองเห็นอยู่ในบ้านเราเท่านั้นเองครับถ้าเราสลัดความรู้สึกนี้ออกไปได้เนี่ยและมองนักเตะหรือว่านักกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอล หญิงนะครับหรือว่าวอลเลย์บอลหรือว่ากีฬาประเภทอื่นๆที่เขานะครับมีประสบการณ์จากต่างประเทศ นะครับเขาค้าแข้งหรือว่าเขาเล่นกีฬาอยู่ในโซนยุโรปนะครับหรือโซนที่อยู่อันดับต้นๆของโลกเนี่ยเอาเข้ามาในทีม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจุดนี้เป็นจุดนะครับความสำเร็จ นะครับของทีมชาติไทยของเราได้อย่างแน่นอนครับ ตัวนี้ผมขอยืนยันเลยเรื่องทีมโปรนะครับต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนนะครับที่มาพูดถึงเรื่อง ความสำเร็จนะของกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ใช้นักกีฬาจากต่างประเทศ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในลีกระดับโลกของวอลเลย์บอลนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เป็นแนวทางปฏิบัติที่ถ้าเกิดทีมชาติไทยของเรานะ ทำแบบวอลเลย์บอลหญิงได้นะเอานำนักเตะชั้นยอดจากทั่วโลกเข้ามาให้ได้ นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าเราประสบความสำเร็จแน่นอน และเราต้องพยายามส่งเสริมเด็กของเราเนี่ยให้ออกไปต่างประเทศให้เยอะทำไมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของไทยได้ไปเล่นอยู่ลีกตุรกีลีก ต่างๆนะครับทั่วประเทศทั่วโลกนะครับขออภัยครับไปเล่นอยู่ลีกต่างๆทั่วโลกนะครับระดับท็อปนะครับอยู่อเมริกาก็มีอย่างนี้ฮะ เพราะความสำเร็จนะครับของทีมชาติไทยประเภทหญิงนี่แหละครับวอลเลย์บอลเนี่ย ทำให้ทั่วโลกเขายอมรับครับ เหมือนที่ผมบอกอ่ะ เราต้องไปเหยียบพื้นที่ฟุตบอลโลกให้ได้ ตอนนี้นะครับเรามีจูดเบลเราเราดึงมาเลยครับเอราวันกาเยซินวาแม็กเซสนะครับ พีรวัตรฟินบาวแอนเดรียนสคอกมาอเล็กซานเดอร์ทองละเอียดนะครับสกอตคอนสเตเบิล เอริกคาวถ้ามาได้ก็มาช่วงหลังก็ได้ครับไม่เป็นไรครับดึงเข้ามามาบวกกับนะครับน้องแบงค์นะครับมาบวกกับแพทริกกุตาฟสันนะครับ มาบวกกับโจนาธานเข็มดีเบนเดวิดกันธนวัฒน์นะครับมาบวกกับพี่เจพี่อุ้มมาบวกกับพี่เช็คเนี่ย ทีมนี้ squad นี้สามารถมีสิทธิ์ลุ้นไปฟุตบอลโลกได้เลยถ้าเราไปเหยียบพื้นที่ฟุตบอลโลกได้ เหมือนวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยที่เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ในระดับโลกเนี่ย มันจะทำให้นักกีฬาฟุตบอลของเราได้รับการยอมรับจากทั่วโลก เห็นไหมครับว่า นักวอลเลย์บอลหญิงของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือเซตนะครับ หรือว่าตัวผู้เล่นต่างๆเนี่ย ได้รับความนิยมนะครับและได้รับการซื้อตัวจากต่างประเทศไปเล่นอยู่ลีกนอกระดับท็อปนะมากมายเลยนะวอลเลย์บอลเนี่ย ทำให้นักวอลเลย์บอลหญิงเรามีโอกาสนะครับ ไปไปอยู่ในอเมริกายุโรปนะครับหรือ ในโซนต่างๆของโลกที่เป็น ลีกชั้นนำของโลกได้มากมาย และทำให้รุ่นน้องได้มีโอกาสไปด้วยครับเพราะเขายอมรับ นะครับและทีนี้ถ้าฟุตบอลไทยเราเนี่ย ทำทีมโปรโดยด่วนเนี่ยเพื่อจะปิด รอยรั่วต่างๆปิด นะครับจุดอ่อนต่างๆของเราโดยใช้นักเตะจากยุโรปซึ่งเป็นนักเตะไทยเนี่ย นะครับไป สามารถทะลุทะลวงเข้าไปฟุตบอลโลกได้ สามารถ สร้างชื่อนะครับทำให้ทั่วโลกเขารู้จักทีมชาติไทยแล้วเนี่ย โอกาสมันจะเปิดมากขึ้นครับสำหรับเด็กไทยที่จะไปคัดเลือก ในอะคาเดมี่หรือทีมที่อยู่ในเยอรมัน หรือมีโอกาสนะที่ทางลีกอังกฤษหรือลีกเอิงเขาจะมองมายังนักเตะทีมชาติไทยนะครับ รวมทั้งญี่ปุ่นด้วยครับเจลีกก็ต้อนรับเรามากยิ่งขึ้น เด็กเราจะได้ลงสนามมากขึ้น นั่นเป็นมุมบวกทั้งหมดเลยครับ แต่ถ้าเรามาวนนะมาผิดวินัยเอาเด็กนะครับทีหนึ่งทีสองหรือยูยี่สิบสามของเราขึ้นมาติด โดยที่เราไม่ สร้างระเบียบวินัยในคอร์ทนิตี้เนี่ย นะครับและไปจำกัดสิทธิ์นักเตะที่เขาอยู่ในลีกดังอ่ะ ลีกสูงๆในยุโรปอ่ะ นะครับไม่เอาเอาเด็กจากลีกยุโรปเข้ามาเลยเนี่ยหรือเขามาน้อยเกินไปเนี่ย เราจะพลาดทันทีในการเจออุซเบย์เจอญี่ปุ่นเจอเกาหลีครับ จุดนี้จะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จและเราก็จะวนอยู่ในวังวนความล้มเหลวแบบนี้ไปอีกนานแสนนานครับ ให้ดูวอลเลย์บอลหญิงเป็นตัวอย่างเลยครับสำหรับนะครับโปรแกรมในการทำทีมโปรของเขาเนี่ยนี่คือความสำเร็จที่มองเห็นชัดๆใกล้ๆบ้านเราเลยครับและไม่ต้องไม่ต้องหยิ่งทะนงอะไรครับไม่ต้องมีความเป็นไทยอะไรหรอก ไม่เลียนแบบญี่ปุ่นไม่เลียนแบบฝรั่งเป็นไทยของเราผมถามตรงๆนะครับว่าไทยเราอ่ะเคยทำอะไรสำเร็จบ้างครับในระดับฟุตบอลโลกอ่ะ ไทยเราเคยเป็นฟุตบอลอะไรที่ทั่วโลกเขายอมรับบ้างครับ หยุดสักทีครับไอ้ความเป็นไทยในความหยิ่งทะนงเนี่ยผมก็รักความเป็นไทยมากนะแต่ผมก็ไม่หัวปักหัวปั๊มถึงขั้นว่าจะเอาความเป็นไทยไปทะลุทะลวงเขาถึงขั้นว่าจะไม่ไม่ทำอะไรที่มันมันฉลาดขึ้นนะครับ นะครับหยิ่งทะนงความเป็นไทยหยิ่งได้ครับ แต่เด็กที่อยู่ต่างประเทศเป็นเด็กไทยครับคิดแบบนี้ด้วย หยิ่งทะนงความเป็นไทยหยิ่งได้ครับ ศักดิ์ศรีความเป็นไทยศักดิ์ศรีได้ครับเล่นแบบไทยเล่นได้ครับแต่เด็กที่อยู่ต่างประเทศอย่างเอราวัณนะครับอย่างจูดเบลอย่าง นักเตะหลายคนที่อยู่ในยุโรปเขาก็เป็นเด็กไทยครับอย่าลืมจุดนี้ครับ ได้อย่างหนึ่งอย่าลืมอย่างหนึ่งครับถ้าคิดอยู่แบบนี้นะจะเอาไทยเอาไทยอย่างเดียวเลยเนี่ย โดยที่ไปจำกัดสิทธิ์เด็กที่เขาอยู่ต่างประเทศไม่ยอมทำคอร์เทที่ไม่ยอมทำทีมโปรเหมือนทีมวอลเลย์บอลหญิงเนี่ย ไม่มีทางได้ไปครับ และเราก็จะนะครับล้มเหลวเพราะความคิดไม่รอบคอบนี้ เพราะมุมมองที่ไม่รอบคอบนี้ว่าต้องการสร้างความเป็นไทยในประเทศ ความเป็นไทยในประเทศเคยไปฟุตบอลโลกแล้วกี่ครั้งครับ ญี่ปุ่นก็ได้ไปเอาญี่ปุ่นก็ได้ไปฟุตบอลโลกเพราะเขาโอนตัวบราซิลครับเอาพูดตรงๆเลยณวันนี้ญี่ปุ่นเขาอยู่ได้เพราะเขาวนนักเตะมาจากยุโรปครับชัดเจนไหม ไม่เห็นน่าอายครับมันเป็นเรื่องที่ต้องทำ ไม่เห็นน่าอายตรงไหนเลยครับ ในเมื่อเราต้องยอมรับตัวเราผมต้องบอกว่า เราอย่าหยิ่งทะนงตัวเองมาก เราจะต้องรู้ตัวเองถ่อมเนื้อถ่อมตัวและทำในเวที่มันถูกต้องแค่นั้นเราก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร